หน้า 3 ข้อ 3 แสดงวิธีทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ ข้อ 5 เศษ 150 ส่วน 240 วิธีทำ เศษ 150 ส่วน 240 เท่ากับเศษ 150 ส่วน 240 จำนวนใดที่นำมาหาร 150 และ 240 ได้ลงตัวให้สังเกตลงท้ายด้วย 0 กับ 0 เราจะหารด้วย 10 นะคะ ก็หารด้วยเศษ 10 ส่วน 10 10 คูณอะไรจะได้ 150 10 คูณ 15 ได้ 150 10 คูณอะไรจะได้ 240 10 คูณ 24 ได้ 240 ได้เศษ 15 ส่วน 24 ยังมีจำนวนที่สามารถหารเศษ 15 ส่วน 24 ได้อีกนะคะ เราก็เขียนเลยค่ะบรรทัดต่อไปเศษ 15 ส่วน 24 เท่ากับเศษ 15 ส่วน 24 จำนวนใดที่สามารถหาร 15 และ 24 ได้ลงตัวคะ ที่เป็นจำนวนเดียวกันก็คือ เศษ 3 ส่วน 3 3 คูณอะไรจะได้ 15 3 คูณ 5 เป็น 15 ต่อไป 3 คูณอะไรจะได้ 24 3 คูณ 8 เป็น 24 ได้เศษ5ส่วน8มีจำนวนที่สามารถนำมาหารได้ทั้ง 5 และ 8 มีอีกไหมคะ ไม่มีก็เสร็จแล้วนะคะ ข้อ 5 เศษ 150 ส่วน 240 ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ เศษ5ส่วน8 ข้อ 5 ตอบ เศษ5ส่วน8อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ